ครับวันนี้พามาดูของแต่งบ้านชิ้นหนึ่งนะครับ ที่ดูรูปทรงรูปร่างแปลกตาดี แต่ก็สวยงามแบบหนึ่งแปลกๆนะครับ แต่ว่าเวลานั้นเขาไปติดตั้งที่ผนังครับ ซึ่งมันมีตัวฐานของมันนะครับ ติดตั้งอยู่แล้ว นะครับ มีฐานติดตั้งอยู่แล้ว แล้วก็เอาตัวนี้ไปใส่นะครับ เป็นตัวชิ้นที่2นะครับ ชิ้นแรกติดที่ผนังอยู่ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเขารองแหวนลงไปนะครับ2ตัว แล้วก็เขาก็เอาชิ้นที่3ใส่นะครับ ชิ้นที่3ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันนะครับ เขาก็เอาใส่เข้าไป ซึ่งมันก็กลายมาเป็น กังหันหมุน3มิตินะครับผม ซึ่งผมเข้าไปดูแล้วที่เขาเรียกประติมากรรมจลศาสตร์หมุน3มิติ หรือกังหันลมไม้นะครับ ซึ่ง ก็ดูมีมิติสร้างสรรค์ดีนะครับ เหมาะกับการเอาไว้แต่งบ้าน แต่อาจจะดูคนแก่น่าจะงงว่าจะเวียนหัวหรือเปล่า แต่อันเนี้ยเนี่ยอันนี้คือเขามีขายเนี่ย คืออันเนี้ยเขาอาจจะรมดำมา แต่มันมีแบบของที่เขายังไม่ได้ทำอะไร อย่างอันแรกเนี่ยเขาทำสีมาก็ทำสีสวยนะเนี่ยเขาจะมาเป็นไม้แบบเนี้ย แล้วก็ยังไม่ได้ทำสีอะไรเลย อาจจะให้เรามาสร้างสรรค์ต่อเองนะครับผม ราคาก็หลักร้อยครับไม่แพง